ละมาบัดนี้เด้อคุณพ่อ ฝากสำเนียงเสียงลำลองเป็นทำนองไว้วาดเก่ากาลสินธุ์ไทยเฮาฝากแน่เด้อแม่ป่าพญาหน่อย ต่อยใส่ แขน ทุกตัวแดนนอเหนือใต้ไทยสารในมาลำฝากไว้แน่ทั้งการลำอนันตศักดิ์คอยรับชัยสนองทาน ทานผู้ฟัง คุณพ่อเอ๋ยอีสานเฮาสิก้าวหน้าทางการลำสิลำเออคาหากคุณลุงคุณอาบรรดาแฟนนอพี่น้อง ประคองไว้ดอกซอยกันเอ๋ย ขอบคุณแฟนทุกทั่วบ้านที่ยังส่งกำลังใจมีจดหมายไปหา ว่าอย่าเศร้า นอละเมอ เด้อ ละบ่เศร้าเด้อแฟนข่าวฝากว่าจะเป็นมันแกนสิลำไปจนว่าแฟนนอบ่จางไว้ทางขาจัง สิเศร้า สิขอเดินทางนี้เอาเวทีเป็นบ้านอยู่เอาคนดูเป็นพี่น้อง ขอลำลองอีกต่อไป ละในหัวใจยังฝังแน่นกับแฟนแฟนทุกท้องที่ขอขอบคุณความหวังดีที่แฟนมี อนันตสัง หน่อย เสียบ่ลืมเด้อแฟนเด้อ โอ้ย ลานา ลานา โอ้ยจะไปเป็นฟอดงามเนาะ จานท้องดีดอกแม่ป่าสึกออกมาถึกสาวหลอก ออกจากวัดพอท่านมุมถึกสาวต้มหูแก่ใจ สิบวชขึ้นกับบ่ได้แม่ใหญ่เอ้ย ย้อนเป็นโสดหัวใจดอก ไปเด่นสาวทั้งไหนมีแต่คนหัวเราะเพราะว่าเฮาเกิดโดนแล้วกะสร้างว่าเถอะปะ คันบ่ได้ผู้แม่กะสิเอาผู้ลูกก็ได้เพราะสิได้ห้องว่า แม่ของเจ้าเป็นผู้สาวเก่าอายตัวละนางกะสิได้ว่าตัวเนาะ เอ๊แต่ว่ามื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้อาจารย์อยู่เฮียนบ่ได้ยินข่าวว่าสิกไปเด้
นัดกับพิมพ์ผ้าไว้ สิมาไงบ่เนาะเนาะ
สิกแล้ว อันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นเช้าสิบเอ็ดโมงเปิดจองเหรียญเด้อค่ะ
เอา เอาคือโฆษ
อุ้ยได้ยินข่าวว่าอาจารย์สึกแล้วสิมาหาอาจารย์
คือโฆษณาออกมาสั่นๆเนาะ
นัดอาจารย์อุ้ยอาจารย์อีหลีตัวนี่แหม่
เอาผู้ใดคือหน้าคุณคุณเนี่ยพิมพ์ผ้า
อาจารย์สวัสดีจ้า อาจารย์สึกตะดนเนาะบ่
เอาสึกมากนี่นะพิมพ์ผ้าได้ยินมาข่าวเจ้าเลย
อุ้ยนั่นผู้นั้นจังสึกอีหลีน่ะนะ
อันนี้อันนี้ก็มันหักก็สึกคือกันเดียว หมอแม็กกับสิหักก็สึกคือกัน
ตี้หมอ
บวชวัดเดียวกันน่ะตะกี้ก็ได้
อุ้ยเป็นหมอเนี่ยนั่น
แมน
เป็นเป็นเซี่ยวกัน
เซี่ยวกันอันนี้เป็นหมออันนี้เป็นครู
อุ้ยกะแม่น เตี้ย อาจารย์
ว่าจังไดพิมพ์ผ้ามาเมื่อนี้
คุยกับคืนหอดคืนถึงแล้วเนาะจังมา
ได้ยินข่าวว่าเจ้าไปเป็นมีลูกมีผัวแล้วยังคืดหอดไอ้จานคือ้เก่าบอ
โอ ยมีกับมีซื่อๆเนี่ยล่ะนอนก็นอนอยู่ซื่อๆบ่มีสร้างมีแปลงเอียงดอกผัวพิมพ์ผ้านั่นน่ะคิดฮอดแต่ไอ้จานนี่ล่ะ
ความเก่า มาสร้างว่าเถอะ บ้านมิ บ้านเมี่ยงเพิ่นเอาลูกเอาผัวเพิ่นก็มีเฮียมีแห้งไปสั่นตัว
โอ้ยมีกับซ้ำนั่นล่ะไอ้จานเนาะเบิดแห้งแล้วเนาะโอ้ยเสี่ยง
อันนี้จานนะนี่จาน
อืมนี่ไอ้จาน
เออสู่จานบ่ได้ดอกเนาะเพราะไง เออสู่จานบ่ได้ดอก
สู่ไอ้จานมาได้บ่ นี่แหละไอ้จานเมื่อนี้พี่มาบ้างกสิมีว่าเรื่องสิเว้าสู่ไอ้จานเด้อ
เออมีอหย่างเบาสู่พี่ฟังลองเบามาดู
ฟังได้ไอ้จานเด้อ
อุ้ยสิตั้งใจฟังไฟแห่งสั้นอยู่เกิดมาบ่เคยพ่อมายิ่งจะเถื่อแต่พัดซึกว่านี่แหละครั้งแรกที่ได้เว้ากับผู้ยิ่ง
พี่จานเอ้ย
จ๋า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 
อุ้ย ว้าวจังไหนว่าว่องวันแต่แม่ พิมพามาวันนี้หากมีอยู่ดอกความหมาย
ว่าจังไหนเนาะบาดนี้มีความหมาย
มาพี่อาจารย์นะพี่ ฟังให้ดีเด้อชาย อย่าเป่าไว้ เด้อเสียงก่อน
คือสีส้มคืออยู่ดอกหมอแม็ก
อันอีหาเอ็นก็จักไปทางไหนดอก
แมนอีดีติ
อีหยังคุณหมอ ก็จังสีละเนาะ
ค่อย ค่อยคิดว่าคือเจ้าหั่นล่ะ เอาว่ามาดูว่าจังได
ไปหอดเสละบาทจังสีดอกมาเมาคุณหมอเจ้าจะมาเว้าดูเลยเด้
สาธุถือมาแต่โดนนะ ตีหมอตรวจภายในตี
อุ้ยบ่หาแต่ผ้าไปข่อยไปผู้เดียวก็ได้บ่ได้ยากจักเม็ดเจ้าสิตรวจเดี๋ยวนี้บ่
สร้างว่าแต่นอกบัด
อย่าเป่าไว้ เด้อเสียงก่อน
เออเอาว่ามาเบิ่งดู
น้องอักมองเด้อใจเศร้าแต่เอาผัวไปเลี้ยงยา
ว่าเป็นจังได
ความสุขน้องบ่มีทอมิดงา
อย่ายับมาใกล้ข่อยได้ข่อยยังสั่นอยู่
น อุ้ย มาใกล้กะสันก็สิได้กัน
ก็สั่นน่ะตัวเนาะเกิดมาบ่เคยพ่อเคยเห็นจักเทื่อ
กินน้ำตาคำเศร้า นางกินข้าวบายน้ำตา
มาสั่งบอกภาษาที่ตนแท้ อีดีติ
เป็นจังสีพิมพานางกะจังใดนอลวงลำมาถามพี่ทวงความหลัง
อ่ะท่วงจังไหนว่าจังไหนว่ามา
ก็ถามอยู่นี่ละ ความรักสองคนเฮายัง จังบ่เอา ดอกเมียสอง
กะย้อนว่าจังสันล่ะ
กูสิ
กะย้อนความหักล่ะนะจังได้อยู่
เอาหมอซะบ่มือนี่
จังได้อยู่เท่าฮอดเท่าซุมื้อนี่คือฮอดข้าวแต่พุ่นล่ะ
ข่อยบ่ย่านดอกแต่สดับพออข่อยยังบ่ย่านอยู่ เฮือนข่อยก็อยู่หน้าอนามัยเด้อข่อยบ่ย่านฮอดพออ อืม ความรักสองคนเฮายังจังบ่เอาดอกเมียสอน
เจ้าคือต่อเจ้านอสู
น้องไปซ่อนเขาพุ่นเปรียบเอาคุณนึกมาใส่ ลูกสองคนจนว่าใหญ่
ปฏิโท
ถือว่าเป็นน้อลูกอายทั้งสองกำแม่นเกิงกัน
มาสร้างว่าแต่ไม่ไงบ่ได้เฮ็ดจังสิได้ลูกครับบัด
แม่นอีหลีได้อาจารย์นอนน้ำไปเสี่ยงเมื่อใดก็คิดเห็นแต่หน้าอาจารย์ลูกก็เคยเป็นคืออาจารย์ไปจังสิละ
หยุด ว่าสร้าง จินตนาการเก่งเนาะเจ้าก็ได้
อุ้ยก็จังสิพี่จารย์เอ้ย
จ๋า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 
คันพี่ตายเป็นไหม
อ่า
พิมพานางกะสิตายเป็นมอน
เที่ยวกินเตมอนนะ
คันพี่ตายเป็นดอน พิมพาน้องกะสิตายเป็นกระต่ายผู้ตัวเพิ่นว่า
มาสั่งว่าพอจะบ่ได้กินกล้วยก็ตายซะติบัด
จริงทุกคำ พิมพาเว้าตัว พี่จาน เจ้า
เออเอามาเบิ่งดู
อุ้ยมาสร้างว่าแต่คุณหมอ
เอาเนี่ยไว้
ผมเจ้าผันสิบ่ปงขึ้นจะได้ข่อยว่าเว้าดูปันนี่
โอ้ยดีได้ มีเราผู้เดียวเนี่ยล่ะเบิ่งหมอลำเป็นผู้อื่นเบิ่งบ่เป็น
อัน <laughs> มืออื่นสิบหก มืออื่นสิบเอ็ดโมงเพิ่นนัดจองเหรียญ
เอาตี ครับให้
<laughs> สาธุปู่
ให้สาวพิมพ์น้ำแน่เปียง
สิบเอ็ดโมงเจ้าอย่าลืมมาจองเหรียญน้ำปู จ้า
ว่าจังไหนพิมพ์ว่ามา
จักกะจังสีลา อาจารย์สิสัญญากับพิมผ้าบอว่าสิเอาพิมผ้าบอ
เอาจังสี่พิมพ์ผ้า
เอาจังดี
เจ้ากล้าปลาผัวเจ้าบ่เอา
วิ กันบ่กล้าสิกล้ามาเอาเจ้ามาแต่ใส่เอ็น
เอากูกระเบื้องต้นทางไอ้มึงแต่ที่แรกพุ่นเร็ว
อันนี้แม่กับพ่อปากพ่อติงนี่ก็ได้ก็แห้งสั้นอยู่
เอาซะอาจารย์เอาอีพิมพ์ผ้าพรสิรินี่ซะ
เออนี่แหละ
มันดีแท้ได้นี่ร้องเพลงสองปีมันได้ไทยหน้าขึ้นได้อีพิมพ์ผ้าพรสิริ
สิบ่ได้น้ำตาเมียซาอุซะติ
ขยับไปเอาแต่อีกินตลาเด้อมันซัว
เออ
อันย่างซื่อๆกับถวยป้นหลุดมือนี่เอาอีพิมพ์ผ้านี่
แม่นี่ดีติพิมพ์เจ้ากล้าป๋าผัวมาอีดีติฉันเจ้ากล้าป๋าผัวมาไอ้กสิกล้าเอาเจ้าคือกันละเอา
เจ้าอย่าตัวพิมพ์ผ้าเด้
เออ
เมื่อนี่ล่ะพิมพ์ผ้าสิเป็นป่ามัน
เออฟังเด้อพิมพ์อาสิบอกสู่ฟัง
ผัวนี่ เอาเบามาลองเบิง
พิมพ์เอ่ยพิมพ์นางน้องเจ้าอย่าเดินผิดคองแนวนั้นมันบ่แม่น
บ่แมนจังได
ผิดเหตุบ้านเด้อแฟนผัวก็มีลูกก็ได้จังใดเจ้าสิหวนโหน หากสองเฮามีมาตั้งแต่ต้นเจ้าอย่าบนทวนหา เบาพิจารบ่เคยผิดสัญญาคิดขึ้นมาให้มันกลุ่ม
สิกุมเฮ็ดหยังไอ้จาน
คนสวยเอ๋ย เดินตกหลุมพยายามปีนขึ้นยาหวนจิตมาคืนโอ้ยความคนหัวใจแบ่ง ความเจ็บแสบพอแหงขอน้ำนางน้องยาวเอา ให้มันเต่าเข้าวางสวง อีกอันหนึ่งคนมาเห็นเพิ่นสิทวงว่าเฮาปวงน้ำตันหาพิมพ์เอ้ยพิมพ์ป่าผัวมากะพ่อใคร บ่ห่วงใหญ่ น้ำกำตอง
คันว่าบ่มีตันหามันเบิ่งแต่เอิกข่อยมันบ่เบิ่งหมองอื่น เจ้าเห็นบ่นั่น
แล้วเพิ่นยังว่า
บักจานนั่น
เล่นเมียเขามันผิดของโบราณเขาเศร้าสามันเป็นบาปเพียจานสาตลอดเกียงอย่ามาเตียงให้เก่าเสียง
นี่บ่ได้เตียงดอกไอ้จาน
ภาพความหักสองเฮามีมาตั้งแต่กี่ทั้งจานเพียบ่ลืมหลง แม่นสินอนใน โลง บ่าวเพียจานโอ้ย บ่ลืมได้ ยอมสินใจให้เธอไปมีโซอย่าสายจานโคให้เมื่อบานผัวสิดา ทูนหัวเอ๋ย หาผัวหัวว่าเธอมาหา ในมือนี้ สิมีเรื่อง อย่างแน่นอน ข่าวพรพร โอ้ย
อย่ามาซีหน้าสันนะ
ลานา ลานา
<laughs> สันสีคืนนะ
จังสลับพิมพ์
เมาอยู่อย่างนี้ไอ้จานเจ้าสิตกลงเอาบอกก
เอาข่อยก็เคยบวชเฮี้ยนเขียนอ่านมาข่อยบ่กล้าเล่นเมียเขาเด่นฮันเจ้ากล้าป๋าผัวมาข่อยกล้าเอาเจ้าเอา
อู้ข่อยสิเมื่อนี่เราข่อยสิไปป้ามัน
เจ้ากล้าป๋าบ่เอา
กล้าน้อยเอ็นเนาะ อือเนาะ
เจ้าเป็นพยานเด้อ
คันจะบอกจังสั้นคอยสิไปป้าเดี๋ยวนี้
เออป่ามาเจ้ากล้าป่ามาข่อยเอาแท้แน่นอนล่ะเอา
เออ
เอาจังสั้นละหนะ ป้าหนะ
คันป้ามาแล้วจะมาบ่เอาเด้อ
เออคันเคยบ่เอาเจ้ามาดาหมาสีแม่เขาด้วย
ข่อยสิด่ามาสีแม่เจ้า
เออขอจื้อได้เข้า
เออโอเค